สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาแพ็คของให้เพื่อนกันค่ะ ก็คือเพื่อนสั่งสติกเกอร์มานะคะ10 บาท เป็นสติกเกอร์แบบม้วนเนาะแต่ว่าเราตัดขายแยก นี่นะ นี่ ก็คือ ภาพโฟกัส นี่ไง แบบนี้นะ เนี่ย2อันก็คือ1 บาท เพื่อนเราสั่ง10 บาทก็จะ1 2 3 4 5ปันไปไหน
ขี้
6 7 8 9 10นี่นะ อันนี้ก็คือที่เพื่อนสั่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำของแถมกัน ปิดไปก่อน นี่ ก็คืออันนี้มันหลุด ก็คือมันเปิดได้แหละ ไม่ต้องทำอะไร อันนั้นนะ นี่แล้วเราก็จะใส่ถุง ก็คือมาแพ็คของแถม ก็เจอของแถมก็จะมีอันนี้นะ2
เฮ้ยเจ็บ
แล้วก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้1
นี่ที่ดู
แล้วเอาอะไรให้ดี อันนี้ ใครก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ค่อยอิน แล้วก็เอาอันนี้1อัน นี่ของแถมนะจ๊ะ นี่ก็คือของแถมของร้านเรา แพ็กกัน นี่เสร็จแล้วของแถม ตอนนี้ก็คือของที่เพื่อนสั่ง มาเดี๋ยวเราจะมาแพ็กกัน อันนี้ก็คือ โซน ของเก็บ เดี๋ยวเราหาถุงก่อนเด้อ ไม่มีถุงอะทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปทำถุงกัน หยิบกระดาษก่อน
ไปหาสีแล้วกัน ไม่เจอแล้ว
เดี๋ยววาร์ปไปตอนเราทำเสร็จเลยนะ